โอ้ คอคือขาดจั่งซั้น แมงอือลือเจาะมันนะครับ ตัน ถ่าแน่เดี๋ยวนี้นะ คือฟ้าวแท้ <laughs> เร็ว ออกมา ไปเมือ เมือ ฝนตกแฮงแล้ว <laughs> เปียกเบิดครับ ทั้งคนทั้งหมา เคลียร์เห็ดขมครับพี่น้องครับ โอ้ หัวขาดด้วย มาแต่ไถนา สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jack channel นะครับเด้อ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดขม มาแต่ไถนา เพิ่งแล้ว ไถนาตกกล้านะครับ บ่ทันตกดอกครับกล้า ตกมื้ออื่น แต่ว่าไปไถไว้ นี่ โอ้ คอขาดบ่นี่ ครับ แนวใส่ก็บ่มี ได้ใส่พกเสื้อเอาครับ กายมาทางเมือเฮือน หัวหนึ่ง เหยียบขาดเบิดแล้ว โอ้ กำลังเริ่มเกิด พอเป็นเชื้อหน่อยๆ นี่ เอ้ย อยู่ข้างในอีกดอกหนึ่ง ดอกกำลังกินแซ่บเลยหน่อยๆ ก้อย มันได้ดอกส่ำนี้ อีกดอกหนึ่ง หัวขาดด้วย แต่ดอกน้อยๆ ดอกใหญ่บ่ทันมี อุ้ย พี่ครับดอกนี้ กำลังงาม โอ้ยพี่ เฮ้ย แมงอือลือ นี่ เต็มเลย เห็ดขมน้อย บ่ปาดดอกขา ต้มใส่เกลือจักสองน้ำนะครับ ค่อยสิเซาขมนะครับเด้อ ใส่เกลือหลายๆ โลด บ่ต้องย้านมันเค็มเนาะ ค่อยล้างออก นี่ก็สองดอก โอ้ กำลังเริ่มเกิด เอ้ย แมงอือลือ ตื่นแต่แมงอือลือ เอาไม้เขี่ยเอาเด้อครับ สิดีกว่า งูน้อยหลาย อิหยัง พี้ ไปเอากะคุอยู่นาครับ กะคุกับมีดอยู่ท่งนามา เฮ้ย งามขนาดนี้พุ่นน่ะ แมงอือลือก็ได้ ก็ไปปาดขาอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยคลิปนี้ไป โอ้ ไทบ้านนี่มาเต็มแล้วครับ มื้ออื่นเช้า เต็มเลย โอ้ย แมงอือลือ ผมเอามีดมาเขี่ยนำนะครับ ดอกส่ำนี้ครับ กำลังแซ่บอ่อนๆ เขี่ยเข้ามานี่มีแต่แมงอือลือกินก่อน หาเบิดมื้อก็บ่สุด มีดอกเดียว กำลังเกิดครับ เต็มอยู่ อันน้อยๆ ก็เอาไว้ก่อน มื้ออื่นค่อยมาเบิ่ง นี่ นี่ โอ้ย เป็นจุ่ม ดอกอ่อนๆ ย่างเหยียบก็มี <laughs> โอ้ย บ่เห็น ป่ามันหกอยู่เด้ครับเด้ เลยเหลียวบ่เห็น จักดอก นี่ โอเค นี่ครับดอกหนึ่ง นี่เกิดหญ้าบังเบิดพี้ครับ โอ้ย พี้ ดอกงามๆ เลย กำลังงาม พี้ หาง่ายก็เห็ดขมนี่แหละครับ มีอีกบ่ เชื่อ มีดก็พอมีด อีกสองดอก โอ้โห ออกยังบ่หลายปานใดครับ สิไปได้บ่ล่ะ คือหกครับ ไปทางนี้ครับ มีแต่เห็ดขมนี่แหละอยู่ทางบ้านก็ได้ เห็ดอื่นบ่มีแล้วครับ ป่าบ่มี เชื้อเห็ดเต็มเลยครับ วับ ได้สองดอก แมงอือลือหลายแท้บาดนี้ ชึบ อวบแฮง ก้มมาบัดพ้ออีหลีเด้ สวย โอ้โห ดอกนี้คนเหยียบ อ๋อ คอขาดด้วย นี่ โอ้ย งามแฮงเด้อ เอ้ย ตกใจ ออกไหม นี่ โอ้ หลายแฮง ฝากแฮงบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวคนสิหลั่งมา นี่นะ ให้มันส่ำนี่นะครับพี่น้องครับ มันค่อยจะงามครับผม โอ้ คอคือขาดจั่งซั้น แฮงอือลือเจาะมันนะครับ ปาดเปีย ยุงก็กัดแสบขนาดนี้ อีกดอกหนึ่ง ข้างในสิ นี่ นี่ โอ้ย ติดนี่ โอ้โห ดอกใหญ่ เออ คอขาด โอ้ย มีอีกบ่ โอ้ นี่เด้อครับ ลี้อยู่นำหมู่นี่ ลี้นำป่าหญ้าครับ ไปหา หาเร็วบ่เห็น เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยสิมาอีกครับ ถ่าให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน ว่าสิเอาเต็มคุว่าซั่นครับ เดี๋ยวผมสิหาเก็บต่ออยู่ บ่ค่อยถนัดครับ เก็บบ่ถนัด บ่เต็มก็เกือบ เดี๋ยวผมหาอีกจักหน่อยค่อยสิกลับนะครับ นี่ <laughs> เต็มเลย ค่อยไปตัดขาทีหลัง โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเด้อ ฝากพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาต่ออีกจักหน่อยก่อน ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำด้วยครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ